สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ลุงเดียเดินต่อ PVC นะครับต่อปั๊มน้ำข้าวซ่านะครับเช้านี้ แต่ก็ต้องรอแดดนิดนึงครับ ต้องรอแดดให้มันอุ่นแผงโซลาร์เซลล์อีกนิด ก่อนเดี๋ยวว่าทีมงานรถตู้ก็จะเดินทางมาถึงนะครับ รอแผงโซลาร์เซลล์อีกสักนิด อุ่นแดดให้มันอุ่นๆ ถ้าไม่มีแดดไม่อุ่นนะครับแผงตัวนี้นะครับถ้าไม่เกิดมีความร้อนนะเนาะ เครื่องก็จะยังไม่ทำงานครับ ก็ต้องรออีกนิดครับ น่าจะมันขึ้น90กว่าๆครับอันนี้มันได้86 87เลย รอแดดอีกแป๊บเดียวครับ ให้มันอุ่นนิดนะ เสียโดนะครับเด็กกลับไปแล้วเด็กมาแต่เช้าครับ ถึงเวลาเด็กกลับบ้านแล้ว แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะเดินทางกลับมาด้วยไหม หรือจะกลับมาแล้วก็นั่งเครื่อง เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าว่าตามคิวงานนะรู้สึกว่าน้องจะมีงาน ไม่ใช่งานร้องเพลงนะเป็นงานอะไรที่สนามหลวงนะครับถ้าลุงเดียจำไม่ผิดนะ ถ้าดูตามคิวงานนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับรายละเอียด FC ต้องดูจากช่องอื่นครับ เพราะลุงเดียไม่ใครได้ดูคิวงานเท่าไรครับ ตามอยู่แต่กับหลังบ้านเลยไม่ใครรู้เรื่องเท่าไร ถ้าผิด พูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้รอให้แดดมันอุ่นแผงโซลาร์เซลล์สัก นิดนะครับแล้วค่อยเดินเครื่อง นี้เดินต่อดูความเรียบร้อยก่อนครับ นะครับ ต่อ รอแดด รอให้แดดมาอุ่นแผงโซลาร์เซลล์อีกสักแป๊บครับ นะครับ หมูอ้วนไม่ได้เดินออกกำลังกาย <laughs> วันนี้หนังเซ็ง หนังเซ็งก็มีงานน้องนะ วันนี้หยุดสักวันนะ นะ วันนี้หยุดสักวันนะ นะ ก็ทำความเรียบร้อยบ้านเนาะ นะ วันนี้อดเดินนะ พักผ่อนเนาะ ได้ไหม นะ วันนี้พักผ่อน จับมือก่อน อ๋อ อยากไปไหม อยากไปไหม จับมือก่อน อ๋อ อยากไปครั้งนี้ ฮะ อยากไป น้องอยากไป ได้กันนั้นนะ สักรอบนะ สงสารไอ้หมูครับ ใครไม่พาไปเดินรอบนี้ แม่มันพาไปอึไปเยี่ยวเสร็จ ลุงโทนมันก็ไปธุระ เลยเซ็ง หมูว่าคอยนานนะ ใครไม่สนใจเลย เอาสักรอบอุ่นแดด ให้หายหนาว เอาเดินน้องเอา ที่จริงวันนี้จะใส่ลำโพงนะ แต่เอา ให้โอกาส ให้โอกาสอีกวันก่อน เพราะเมื่อวานเล่นกะหล่ำไป ดีใจครับ ดีใจ เห็นไหม เห็นไหม เออ ดีใจครับ พอดีครับ เดินอุ่นแดดก็สักนิด คอยแผงโซลาร์เซลล์ครับ ไป ไป เออ ไป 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 ไม่ต้องวิ่ง เห็นไหม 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 น้องอันเห็นไหม ที่ไม่อยากพาแบบนี้แหละ เขาให้เดินดีๆ นี่ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มีแดดแต่ว่าดีครับ มันได้อุ่นร่างกาย เพราะตอนเช้าหนาวเกินครับ ไม่เอา ไม่เอา ก้อนหินไป นี่น้องแบบนี้แหละ ถึงเขาถึงไม่กะอยากพาเดิน ถึงบ่ใส่ที่ครอบปาก ใส่ลำโพง น้องก็ไม่ชอบ แต่พอพูดน้องไม่ฟัง ใช่ไหม คอยกันเลยนี่ ใครจูงใครกันแน่นี่ เอาไปเดิน เดิน ไป ไป เดิน ไม่เอา ปล่อยก็ปล่อย ปล่อย ปล่อย บอกให้ปล่อย เห็นไหม เขาให้เดินออกกำลังกาย ไม่ใช่เขาให้เดินหาของกิน อันนี้น้องกินไม่ได้หรอก ไป ไป เดิน เดินอย่างเดียว ออกกำลังกาย เดินดูชมวิวทิวทัศน์ ไป อุ่นร่างกาย ก่อนกินข้าวกินยา นั่นตัวอะไรนะ เขาเห็นวัว <laughs> เอา นี่ไม่ใช่ลุงเดียร์จูงเขานะครับ นี่เขาจูงลุงเดียร์ครับ ลุงเดียร์เลยไม่อยากพา ไปเดิน เดินมาทางนี้ เดิน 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 ตัวอะไรวะ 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 ไม่รู้ใครจูงใครกันครับ เอา ชี้อีกรอบนะ เอา เอาไป เวลาเขาเดินถึงเขาฉี่กลางทางนี่ บางทีไม่ใช่เขาฉี่เพราะเขาปวดนะครับ ประมาณว่าเขาทำเครื่องหมายนะครับ นั่นคือสัญชาตญาณของเขานะครับ อุ้ย ตัวอะไรวะ อ๋อ ไอ้หมูแคระนี่เอง ควายแคระนี่เอง ของพ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่ โอ้ นั่งมอง นั่งมอง เอา นั่งมอง ตัวอะไรวะ เอาเดินต่อไป เอาเดินกลับไป ไกลแล้วไป ไกลแล้ว ไป เดินกลับทางนี้ละไป มาเร็วมา เออ ไป เอาไป เอาเดินมา เร็ว เดิน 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 เอาเดิน เดิน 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 เอาเดิน เดิน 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 เอาเดิน เดิน เดิน อ่ะ เดิน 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 อุ้ย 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 นักรอบ อ่ะ ไป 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 อ่ะ เดิน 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 อุ้ย แม่นางไปเที่ยวไหนแล้วนะ อ่ะ เดิน อ่ะ เดิน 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 มาเร็วไป ตัวอะไรวะ <laughs> ตัววินวัว เอา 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 นั่งมอง เอา เอาจ้องกัน เอานั่งจ้อง เอา เอานั่งจ้อง เอา ตัวอะไร อะ ตัวอะไร <laughs> เอาไป เดินต่อ รู้แล้วใช่ไหมตัวอะไร ถ้ารู้แล้วก็เดินต่อไป มาเดินต่อมา ไป เดินต่อ <laughs> นี่พ่อจูงน้องหรือน้องจูงพ่อนี่ ไปเลย พาเราปลิวเลยครับ ไปเด้อ อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วนะ อีกแล้ว ไป ไปเร็ว เดิน เขาให้เดินอย่างเดียว ไปเดิน เดิน เดิน เดินอย่างเดียว ออกกำลังกาย อุ่นแดดน้อง นะ คอยพ่อเอกกับแม่น้อยนะ กำลังมาเลย คอยพี่สาวพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ อุ่นออกกำลังกายไว้ เดี๋ยวได้เล่นแล้ว เดี๋ยวได้หยอกกับพี่แล้วเนาะ อึ๊บ ไป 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 เดิน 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 รถมา หยุดข้างถนนก่อน ปึ๊บ สต็อป อยู่ที่ป้อก่อน โอเค รู้เรื่อง ไม่ต้องเดินใส่เข้าไป อ๋อ ไม่รู้เรื่อง เห็นไหมครับ ปล่อยสายยาวมันไม่ได้ครับ น้องเป็นลูกหมา น้องไปวิ่งใส่รถกระบะได้ไง ไหน โอ้ย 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 เอา โอ้ย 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 เอา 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 อุ้ย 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 โอ้ย ไม่รู้ใครจูงใครกับงานนี้ อ้าว อุ้ย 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 กับพ่อเดียร์รอบเดียวพอ สู้ไม่ได้ สองสามรอบเหมือนลุงโทนสู้ไม่ได้ น้องแข็งแรงเกิน น้องแข็งแรงเกิน สู้ไม่ได้ โอ้โห เสี่ยโด้มาแล้วนู่น เสี่ยโด้ นู่น ไหนอ่ะ ผิดทาง เอาละ เอาละ เอา ไปเสี่ยโด้ เดิน พาน้องเข้าบ้านไป พอแล้ว เหนื่อย ไป ไปทางนี้ไป นาน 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 ไป ไป เข้าบ้านนะ พอ เกษียณพอ รอบเดียวพอ เออ หอบเลยรอบเดียวพอ <laughs> ไป ไป เข้าบ้าน โอเค รถมาพอดี เข้าบ้านเลย เออ ไปเล่นกับเสี่ยโด้ เออ เออ เอา เอา เดี๋ยวหยุดก่อน สต็อป สต็อปก่อน โอเค มานอนเซ็งเลยครับ หมดอารมณ์ <laughs> เออ เอาเถอะ เออ เล่นอันนี้ป่ะ ดีกว่า ครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ปกติลุงเดียร์จะปั๊มน้ำ แต่ว่าคอยแดดครับผม อุ่นแผงโซลาร์เซลล์นิด <laughs> วันนี้ไม่มีใครพาหมูอ้วน บ่าวโทนไปธุระ ก็เลยไม่ได้พาครับ หนังหน้าบูดอยู่ ก็เลยพาไปรอบนึงครับ สู้ไม่ได้ อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียร์ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ่าววันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง และก็ทองพูนแบน้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ นี่กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ หมูอ้วน อารมณ์ดีขึ้นนิดนึงครับ ได้ไปรอบนึง <laughs> ปกติหน้าบูดอยู่ครับ หนังไม่มีใครพา <laughs> เอาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเช็ดขาเช็ดไรก็ครับ ให้เขากินยาก่อนอาหาร มันมียาอยู่เม็ดหนึ่งครับ ก่อนอาหาร แล้วก็กินอาหาร สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม